ครับผมสวัสดีครับสำหรับ 2 รุ่นนี้นะผมมันต่างกันยังไงนะฮะตัวนี้เหล็กจะแข็งแรงยืดหยุ่นทนทานกว่านะผมส่วนตัวนี้นะฮะ นี่ไม่แข็งแรงนะผม แลมโบ้ตัวนี้ผมเลิกขายนะผมเพราะกลัวพี่ๆนะผมหรือคุณลูกค้าทุกท่านนะผมด่านะครับผมนะฮะผมเลิกขายเลยนะฮะ
นะครับกาวไข่นะครับผม
ฟัน 2-3 ทีบินนะฮะดูครับ
ฟันไม่ได้บินเลย
นะฮะเดี๋ยวผมเปิดคลิปนะผมเดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอคลิปให้ดูนะผม
นะครับ SK ไฟนะครับพี่ๆนะฮะ
นะฮะมาพูดถึงนะผมแลมโบ้ตัวนี้นะผมแข็งแรงทนทานจริงนะผมเหล็ก แมงกานีสผสมเหล็กกล้านะครับผมรับประกันสินค้าให้นะผมหากพี่ๆท่านไหนนะผมที่อยากได้ไปไว้ใช้งานต้องการสั่งนะผมเรามีของแถมให้ด้วยนะผมเป็นถุงมือนะผมนาๆแบบนี้1คู่นะผม และนะผมคนที่เห็นคลิปนี้ด้วยนะครับผมนะฮะและก็สั่งซื้อด้วยนะครับผมส่งฟรีครับผมส่งฟรีนะฮะตัวนี้ผมแพ็คนะผม bubble ให้ถึง4ชั้นนะผมแบบนี้นะครับพี่ นะฮะตัวแลมโบ้แบบนี้นะครับผม อ๋อไม่ใช่นะครับผมตัวพระกระเบนดำนะผมแบบนี้นะฮะพี่ๆนี่นะฮะ3เล่มเขาก็สั่งมานะครับแบบนี้ นะฮะ นี่3เล่มดูได้เลยนะครับผม นะครับ1เล่มวันนี้นะผมก็จะจัดส่งให้นะครับผม ส่งทุกวันนะครับพี่ๆนี่ครับ นะฮะ วันนี้นะครับผม นะครับผมใครสนใจนะผม นี่ ไม่ขึ้นสนิมนะครับส่งฟรีนะครับ เคลือบสารกันสนิมให้เรียบร้อยนะครับผม ใครสนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะผมนะฮะขอบพระคุณครับ